สนับสนุนโดย SHERA Board SHERA สร้างง่ายอยู่สบาย
ช่วงช่างเลือกวันนี้นะฮะเป็นช่างเลือกรีวิวนะฮะเราจะมาพูดถึงวัสดุก่อสร้างที่เป็นวัสดุทางเลือกสำหรับงานก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นงานพื้นงานผนังงานฝ้าเพดานนะฮะที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้นะฮะนั่นก็คือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นั่นเองนะฮะ ไปดูซิว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ สำหรับแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่จะมารีวิวกันในวันนี้ครับเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของ SHERA ครับหรือที่รู้จักกันในนาม SHERA Board นั่นเองนะฮะสำหรับแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นี้นะครับมีส่วนผสมของเส้นใยธรรมชาติปูนซีเมนต์แล้วก็ทรายนะฮะมาผสมคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ขึ้นรูปเป็นชั้นๆนะฮะจากนั้นนำไปอบไอน้ำด้วยแรงดันสูงนะฮะหรือที่เรียกว่าเทคโนโลยี autoclave นั่นเองทำให้มีความหนาแน่นสูงแข็งแรงทนทานเหนียวทนต่อทุกสภาพอากาศทนน้ำทนชื้นทนไฟได้ดีกว่ายิปซัมและไม้อัดมีน้ำหนักเบาแล้วก็ปลวกไม่กินด้วยครับ สำหรับท่านที่อยากจะทาสีบนไฟเบอร์ซีเมนต์ก็สามารถทำได้เลยนะฮะโดยใช้สีน้ำอะคริลิกธรรมดาหรือจะใช้สีที่ใช้ทาไฟเบอร์ซีเมนต์โดยเฉพาะก็ได้ครับ สำหรับการติดตั้งแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นั้นทำได้ง่ายมากเลยฮะเพราะว่าเป็นระบบแห้งนะฮะไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องใช้ปูนฉาบใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพียงแค่คุณติดตั้งโครงคร่าวแล้วก็ยึดแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เข้าไปโดยการใช้สกรูเท่านั้นเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า เจ้าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ข้างๆผมนี่มีหลายความหนามากนะฮะจะเอ๊ะทำไมแผ่นที่บางที่สุดกับหนาที่สุดนี่ต่างขนาดนี้นะฮะอย่างที่บอกครับแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นี้ทำได้ทุกอย่างนะฮะตั้งแต่ฝ้าเพดานยันไปถึงพื้นเลยนะครับมาดูก่อนนะฮะว่าเจ้าแผ่นบางๆนี้นะฮะ สามจุดสอง มิลลิเมตรถึง สี่ มิลลิเมตรนี้ใช้ทำฝ้าเพดานนะครับแล้วก็แผ่นที่หนา หก มิลลิเมตรถึง สิบสอง มิลลิเมตรนี้ใช้ทำผนังนะฮะแล้วก็แผ่นหนาๆนี้ตั้งแต่ สิบห้า มิลลิเมตรถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรตรงนี้ใช้ทำพื้นนะฮะนี่มาดูที่ฝ้าเพดานก่อนนะครับ สำหรับงานฝ้าเพดานนั้นนะฮะอาจจะคิดว่าอุ้ยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ทำได้แค่ฝ้าฉาบเรียบเท่านั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเพราะว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นี้มีรูระบายอากาศด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสามารถใช้ทำฝ้าชายคาแล้วก็ระบายอากาศร้อนจากโถงหลังคาออกสู่ภายนอกบ้านได้ด้วยทำให้บ้านเย็นนะฮะส่วนการติดตั้งนั้นทำได้ทั้งแบบโครงคร่าวธรรมดาแล้วก็โครงฝ้า T-bar ได้ด้วยครับ ถ้าคุณจะใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์กรุผนังนั้นนะฮะทำได้สองกรณีครับก็คือติดตั้งทับผนังเดิมได้เลยหรือว่าสองก็คือคุณตั้งผนังใหม่ขึ้นมานะฮะก็สามารถใช้ระบบแห้งอย่างที่บอกนะฮะก็คือตั้งโครงคร่าวผนังขึ้นมาใหม่ตามรูปแบบที่ต้องการแล้วก็กรุแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เข้าไปได้เลยครับ โดยพื้นผิวต่างๆของไฟเบอร์ซีเมนต์นั้นมีเลือกหลายแบบมากนะฮะมีหลายลวดลายมากไม่ว่าจะเป็นนี่พื้นผิวกึ่งธรรมชาติแบบนี้ดูเป็นลายแบบหินนี้นะฮะหรือว่า ลายไม้เซาะร่องนี้ก็มีนี่ตีเป็นร่องนี้ก็มีนะฮะ เป็นสไตล์ country นี่หรือว่าจะเป็นวอลเปเปอร์แบบ ออกแบบ retro retro น่ารักน่ารักเป็นลายสามมิติด้วยนี่ทาสีเข้าไปนี่เห็นแสงเงาสวยงามเลยก็มีนะฮะอันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสไตล์ที่คุณต้องการนะครับ สำหรับงานพื้นนะฮะคุณสามารถติดแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ทับบนพื้นคอนกรีตเดิมได้เลยหรือถ้าคุณอยากทำพื้นลอยคือพื้นที่ยกจากพื้นเดิมนะฮะคุณสามารถตั้งโครงสร้างพื้นขึ้นมาใหม่แล้วก็ปูเจ้าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นี้ลงไปจากนั้นถ้าคุณต้องการพื้นผิวแบบไหนเช่นพื้นกระเบื้องพื้นปาเก้พื้นลามิเนตคุณก็สามารถปูทับไปบนแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ได้เลยครับ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของวัสดุเพื่อทำบ้านของคุณนะฮะติดตั้งง่ายน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานสวยที่สำคัญราคาไม่แพงครับ ช่วงช่างเลือกครั้งหน้าฮ่องเต้และช่างประจำบ้านจะไปเลือกอะไรกันติดตามให้ดีนะฮะในช่วงช่างเลือกครับ
สนับสนุนโดย SHERA Board SHERA สร้างง่ายอยู่สบาย